ก็คือดำเนิน ให้ถึงที่สุดอะครับ คดีให้ถึงที่สุดเลยครับ
ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกันเลยครับ
ไม่รู้จักกันอยู่
มันหลอนหรือไงเนี่ยอยู่ๆเข้ามา
ก็ไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าผมเปิดร้านเองมาขายด้วย ถ้ารู้จักกันเออมีเรื่องครับก็ว่าไปอย่างไม่รู้จักกันมาก่อน
ตลอดพี่ยายามันดีตลอด
คลั่งยา เล่นผิดคน พี่กล้ามโต ล็อกอยู่หมัด เตือนภัย สมัยนี้ยาเสพติดเกลื่อนเมือง ต้องระมัดระวังตัว ภายหลังจากทางด้าน เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Plus หก ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมคลิปเหตุการณ์ เตือนภัยสังคมสมัยนี้ ยาบ้ามันถูกมากจริงๆ สมัยนี้เมายามาทำร้ายร่างกายผู้อื่น คนอื่นต้องมาเจ็บตัว เสียทั้งเงินทอง เสียการเสียงาน เพื่อรักษา เราทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับ สมัยนี้เหตุเกิดที่ตลาดหนองตม ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ อำเภอพรหมพิราม ที่ติดตามเรื่องให้ครับ ต่อมาทราบว่าชื่อนายประถมพงศ์อายุ สี่สิบสาม ปี อาชีพเทรนเนอร์ฟิตเนส เปิดเผยว่า ขณะนั้นตนทำอาชีพเสริม คือการเปิดร้านจำหน่ายพระเครื่อง พระบูชา อยู่ที่ตลาดหนองตม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ปรากฏว่ามีชายหนุ่มที่ปรากฏอยู่ในคลิป ทำทีมาพูดคุยกับพี่ชายตน เรื่องซื้อพระเครื่อง พูดคุยอยู่ไม่นาน ก่อนจะเดินจากไป และกลับมาอีกครั้ง ในมือถือโพยหวยใต้ดิน มาให้ตนดู พร้อมพูดว่าจะแจ้งตำรวจจับ ตนตอบกลับไปว่าผมไม่เล่นหวย และถามกลับไปว่าพี่รู้จักผมหรอ ทำให้ชายคนดังกล่าวเดินกลับไปทันที ก่อนจะย้อนกลับมาอีกครั้ง ในมือถือท่อนเหล็ก และตรงเข้ามาฟาดใส่ตนไม่ยั้ง ขณะนั้นตนระวังตัวอยู่แล้ว แต่มีช่วงชุลมุน ถูกเหล็กตีตามร่างกายบ้าง และถูกชกเข้าที่เบ้าตา จนมีเลือดออก ก่อนที่จะใช้กำลังล็อกคอชายรายนี้ จนนิ่งสงบลงได้แต่ไม่ได้ใช้กำลังทำร้ายหรือตอบโต้กับรุนแรงใดๆ เพราะตนมีสติดีพอ ต่อมามีญาติของผู้ก่อเหตุเดินมาห้ามปรามและช่วยเหลือทำให้ผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะหลบหนีไป จากนั้นตนจึงไปพบแพทย์และเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับชายที่ก่อเหตุที่สภ.พรหมพิราม ล่าสุดวันนี้ได้รับประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สำเร็จ และเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตรวจพบปัสสาวะสีม่วง ซึ่งตนจะแจ้งความทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง เรื่องค่ารักษาพยาบาลต่อไป อยากฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชน สมัยนี้ยาบ้า ยาเสพติดมีเยอะ และราคาถูกมากๆ คนเสพมีเยอะขึ้น ฉะนั้นเราต้องคอยดู คอยระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะคนแบบนี้มันอันตราย ขนาดตนเองเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสมากกว่า ยี่สิบ ปี ออกกำลังกายตลอด ยังโดนขนาดนี้เลย ถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดกับผู้หญิง คนแก่ หรือเด็ก โดนทำร้ายร่างกาย อาจจะหนักกว่านี้หลายเท่า หรือถ้าเกิดคนร้ายมีอาวุธ หรือของมีคมอื่นๆ ตนเองคงไม่ได้มานั่งพูดเตือนสติแบบนี้แล้ว